สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชม
แอนเอาของรองมาแล้วเนาะ
อุทยานแห่งชาติ
thank you เด้อ
แม่ปิง นะครับ
you thank you
ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้เป็นช่างภาพมือไม่ว่าง
อำเภอลี้จังหวัดลำพูน และอำเภอสามเงาจังหวัดตาก เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้และสัตว์ป่า มีทิวทัศน์ มีทิวเขาทอดยาวเหยียดสลับซับซ้อน ลำห้วยน้อยใหญ่หลายสิบสาขาไหลผ่านที่สำคัญ ก็คือลำห้วยแม่หาด ลำห้วยแม่ก้อ และทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม โดยเฉพาะพื้นที่ป่าไม้ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมอยู่สามที่นะครับ ตรงนี้คือแก่งก้อครับ จุดที่มาจากอำเภอลี้ ผ่านบ้านผาใต้ ผ่านที่ทำการอุทยานแม่ปิง ผ่านโรงเรียนก้อ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ คือแก่งก้อ ก็เป็นจุดที่เราจะลงเรือนะครับ ก็จะมีบริการ มีแพ มีที่พัก มีเรือที่จะพาเราล่องไปตามลำน้ำปิง และจุดที่สองที่จะไปก็คือโรงเรียนเรือนแพนะครับ เป็นห้องเรียนเรือนแพ โรงเรียนแม่คือโรงเรียนบ้านก้อ เป็นความรับผิดชอบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตสองนะครับ นี่คือจุดที่เราจะไป ตอนนี้น้ำเยอะมากท่านผู้ชมครับ น้ำเยอะเหมาะแก่การท่องเที่ยวเลยนะครับ ช่วงนี้ฤดูของการท่องเที่ยว ระยะทางจากแก่งก้อจนถึงโรงเรียนเรือนแพประมาณ สิบ กิโลครับ หลังจากโรงเรียนเรือนแพก็ไปนมัสการพระธาตุแก่งสร้อย ซึ่งห่างไปอีก ยี่สิบ กิโลครับท่านผู้ชม ระหว่างที่ล่องเรือไปสองข้างแม่น้ำปิงก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรต้นไม้ มีสัตว์ป่าด้วยนะครับ มีชาวบ้านทำการประมง จับปลาอยู่สองข้างทาง และก็มีการเลี้ยงวัวครับ เลี้ยงวัวแบบปล่อยให้หากินเอง ข้างๆสองฝั่งแม่น้ำปิง ก็จะมีโขดหินที่เกิดจากการกัดเซาะ สวยงามเหมือนกับมีช่างสุดยอดฝีมือมาแกะสลัก บนเรือก็จะมีการบริการนะครับ อาหารการกินจอง แล้วก็มีที่พัก มีเครื่องเสียง มีคาราโอเกะ สามารถที่จะพาคณะทัวร์ญาติพี่น้อง บุคลากรทีมงานในที่ทำงาน หรือญาติสนิทมิตรสหายนะครับ มาล่องเรือท่องเที่ยวพักผ่อนได้ครับท่านผู้ชมครับ ก็บรรยากาศก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ
ให้คนอื่นร้องก่อนเลยให้คนอื่นร้องก่อน
จะใช้วิธีเหมาเรือเร็วนะครับ ซึ่งนั่งได้ประมาณสัก สิบห้า คน ชมธรรมชาติตามนี้ก็ได้ หรือจะเหมาแพแล้วก็ให้เขาลากไปพร้อม เอ่อ นั่งรับประทานอาหาร บรรยากาศเช้าๆก็จะมีเมฆหมอกก่อนที่ดวงอาทิตย์จะออก อันนี้คือช่วงเดือนธันวานะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านหน้าคือห้องเรียนเรือนแพ ของโรงเรียนบ้านก้อจัดสรรนะครับระยะทางห่างจากแก่งก้อประมาณสิบกิโล ถ้ามาโดย เรือเล็ก เรือเร็วก็จะใช้เวลาสี่สิบนาทีนะครับ ในการเดินทาง มีเด็กอยู่ หกคนนะครับเป็นโรงเรียนแบบพักนอนกินนอน มีอาหารครบสามมื้อให้ มีคุณครูประจำห้องเรียนหนึ่งคนชื่อคุณครูปริญญาขันอาสา ก็เป็น ผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลเด็กนักเรียนผู้ด้อยโอกาสผู้ที่อยู่กับผู้ปกครองในการประกอบอาชีพประมง ซึ่งจับปลาในแม่น้ำปิงประกอบเป็นอาชีพนะครับ ถ้าไม่จัดแบบนี้เด็กกลุ่มนี้ก็จะขาดเรียนไม่มีโอกาสได้เรียนบริเวณด้านหน้าโรงเรียนสวยงามทีเดียวท่านผู้ชมบริเวณนี้กว้างขวางนะครับเป็นเวิ้งเป็นที่ที่ เอาเรือลากและมาจอดก็ได้รับความอนุเคราะห์จากภาคเอกชนผู้ใหญ่ใจดี งบจากหน่วยงานราชการโรงเรียนสำนักงานเขต สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงผู้ใหญ่ใจดีทุกหน่วยงานนะครับก็ระดมทรัพยากรช่วยกันเพื่อเด็กๆของเรา ท่านผู้ชมก็สามารถแวะมาเที่ยวชมมาเยี่ยมเยียนได้นะครับ เบอร์โทรก็โทรหาโรงเรียนต้นสังกัดก็ได้นะครับโรงเรียนบ้านก้อจัดสรรอยู่ตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับ ลองคุณหันหน้ามานี่หน่อย โอ้อันนี้เด็กมานี่เด็กนักเรียนแทนโอ้ไม่ใช่ใช่กะ อืม ตัวจะตัดหน้าครูสิ
ระวังอันตรายครับผมระวังมาไอระวังหนีบเรือหนีบนะครับ เก่งมากมากเลย
ขอจะไปเก็บของอยู่ยังเก็บไม่ครบเลย เดี๋ยวยังเก็บไม่ครบเลย
โอ้เสียบุคลิกภาพหมดเลย ฮะร่างกายกำยำล่ำสันดมยา
พ่อคะขอถ่ายรูปกับครูน้อยหน่อย
ฮะ อ่า
ครูน้อยค่ะ
อันนี้กำลังถ่ายวิดีโออยู่นะอ่ะแตนกำลังสวยๆอยู่ อืมอ่า
ร้องเพลงกัน
อืม เอาร้องเพลงอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
เอออยากฟังเพลงอ่ะอ่ะสักหน่อย
อ่ะฟังร้องเพลงอะไรดี
เอาเร็วเร็ว
เพลงอะไรดีอ่ะช้างช้าง
เอาช้างเอาช้างก็ช้าง
ช้าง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 เคยเห็นช้างหรือเปล่ามอง
ช้างมันตัวโตไม่เบา
จมูกยาวๆเรียกว่างวง
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
โมโม่ไม่เห็นร้องเลย
ตา
หืม โมโม่ไม่มีอารมณ์ร่วมแล้วโมโม่อ่ะ ฮะ
สู้ๆอ่ะอีกหน่อยไปทำงานด้วยกันนะคะ
อ่า
ตอนนั้นป้าก็จะไปรับเงินบำนาญที่เขตสองน้องเฟรมก็เป็นลูกทรัพย์ไหมลูก
อืม อืม อืม
ดีครับเด็กๆทุกคนเก่งมากครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
หน่อย
เอ้ย
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
เอ้ย
จับมือ
อืม
แม่มาจับมือ
เอ้ย อืม
จับมือด้วยค่ะ
อืม
เช้าเราก็เห็น
เสื้อแดงปหกครับ
อ๋อ อ๋อโอ้โหทำไมตัวน้อยจังอะ
อืม
ไม่ใช่เสื้อแดงปหกครับที่เราเห็นขับรถผ่านมาครับเห็นเรือผ่านมานะครับท่านเรือหางยาว
อืม
ที่บอกว่าเป็นนักเรียนของเราแน่ๆเลยเพราะเห็นเสื้อตัวนี้จำได้ <laughs> เป็นคนไปแจกเอง
มาใครจะไปด้วยกันมั่งเนี่ย ใครจะไปเที่ยวเซเว่น จะได้กินหมูกระทะด้วย
ลืม ฮะครูน้อยลืมใจไว้ที่นี่ อืม
ลืมอย่างเอาไปส่งเคนเพื่อนเนอะ
อืม
<laughs>
ค่ะเดี๋ยว
บายบายเอาบายบาย
ดีครับผมดีครับ
บายบาย
เอา bye bye หน่อยแล้ว
พอมีเด็กมาเพิ่มก็ดูมันเยอะขึ้นเลยนะ
ก็จะพาท่านผู้ชมล่องเรือนะครับดูบรรยากาศสองข้างทางผมก็พยายามถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเก็บวิวสองข้างทางให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ช่วงนี้น้ำเยอะแมกไม้สองข้างทางโขดหินสวยงามมากท่านผู้ชมไปที่แก่งก้อก็จะใช้เวลาในการเดินทางจากโรงเรียนเรือนแพนี่ประมาณยี่สิบกิโลอันนี้คือข้อมูลจาก ผู้ประกอบการแพนะครับเล่าให้ฟัง บรรยากาศสองข้างทางดีมากเก็บภาพนิ่งเก็บภาพวิดีโอท่านผู้ชมก็ดูสองข้างทางเอาละกันครับ น้ำเย็นๆแล้วครับน้ำกระเซ็นถูกตัวเราช่วงนี้อากาศสบายๆถ้าท่านผู้ชมจะมาเที่ยวช่วงนี้ดีแล้วครับ จากนี้จนถึงเดือนมีนาคมนี่บรรยากาศข้างหลังนั่นแหละครับคือพระธาตุแก่งสร้อยนะครับ สวยงามมากท่านผู้ชม วัดพระธาตุแก่งสร้อย ตั้งอยู่ณตำบลบ้านนาอำเภอสามเงาจังหวัดตาก แล้วก็สร้างขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่สิบสามตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีพระอาจารย์นิกรเป็นเจ้าอาวาสพวกเราก็ขึ้นไปทำบุญนะครับไปกราบ นมัสการท่านสนทนาธรรมกับท่าน วิวข้างบนสวยงามมากนะครับท่านผู้ชม แก่งสร้อยเป็นแก่งที่อันตรายในการเดินเรือมาก ก็เดินทางก็ด้วยความระมัดระวังนะครับใช้ผู้ชำนาญทางใช้ผู้ที่ประกอบอาชีพในพื้นที่ท่านผู้ชม บางทีก็อย่าไปเดินทางเองนะครับอันตรายนี่คือวิวจากด้านบนของพระธาตุแก่งสร้อยนะครับมองไปก็สวยงามมากมีทิวเขามีแม่น้ำมีป่าไม้ครับท่านผู้ชม มาเจอคนแกะสลัก ไม้สักนะครับ ก็คุยกับช่าง เป็นช่างที่มาจาก บ้านห้วยต้ม อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนครับ ช่างเก่งมากก็ฝึกฝนเรียนรู้จนกระทั่ง มีฝีมือนะครับ ประกอบอาชีพด้านนี้ครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ น้ำเยอะจริงๆ แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนที่ดีมากเลย ก็ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวครับ สวัสดีครับ